สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ในรถเบนซ์นะครับ เอส สามสองศูนย์ นะครับ หลังจากคราวที่แล้วผมได้รีวิวนะครับและพาไปชมในส่วนของ เอส สามร้อย นะครับ จริงๆหน้าตาของตัวจอเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าการดูว่ารถของคุณติดตั้งได้หรือไม่ได้เนี่ยดูยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมที่หน้าจอกันดีกว่าครับ โอเคครับผมมาเริ่มกันที่ระบบเดิมของตัวโรงงานกันนะครับ ดูง่ายๆเลยเนี่ยถ้าเป็นจอเดิมโรงงานมานะครับ ให้ไปที่ Audio นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาดูว่ารถของเราเนี่ยมี ออก หรือเปล่านะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เพราะระบบเสียงของตัว Android จะต้องเข้าผ่านตัว ออก ตัวนี้นั่นเองนะครับ ถ้าในระบบมีตัวสัญญาณเสียงเข้ามาอยู่แล้วแบบนี้ เปลี่ยนจอได้เลยครับ แนะนำนะครับถ้าเป็น เอส สามร้อย นะครับ หรือเป็น เอส สามสองศูนย์ นะครับ แล้วอยากเปลี่ยนจอแนะนำจอตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือระบบเดิมของตัวโรงงานหรือของตัวรถนะครับ ยังอยู่ครบนั่นเองนะครับ ต่อไปผมจะพาไปดูในส่วนของตัวจอเดิมนะครับ ว่ารถรุ่นนี้จอเดิมเป็นแบบไหนมานะครับ จอเดิมโรงงานนะครับ จะเป็นแบบนี้นี่นะครับ จอเดิมโรงงานเป็นแบบนี้นะครับ นอกเหนือจากตรงนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของปุ่มอยู่ทางฝั่งนี้แบบนี้นะครับ สองชิ้นนี้มันจะประกบกันอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะปรับระบบต่างๆของตัวรถตรงนี้ปรับแสงหน้าจอต่างๆ ปรับระบบต่างๆอยู่นี้หมดนะฮะ เดี๋ยวต้องมีคำถามแน่นอนว่าถ้าถอดเปลี่ยนจอตัวใหม่เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ระบบของตัวรถนะครับที่ปรับที่ปุ่มตรงนี้เนี่ยมันยังอยู่ไหม เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอกันต่อเลยดีกว่าครับว่ายังอยู่ไหมนะครับ อ่า โอเค ระบบที่เป็น Android นะครับ ไม่ยากเลยนะฮะ เอานิ้วสัมผัสที่หน้าจอนะครับ ก็จะถูกระบบเนี่ยตัดเข้ามาเป็นระบบ Android ตอนนี้ผมแชร์อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเป็นระบบ Android เนี่ยเราสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ เล่นเพลงผ่าน ยู เอส บี ดูวิดีโอผ่าน ยู เอส บี ไฟล์หนังไฟล์เพลงได้หมดนะครับ ใช้งานในระบบออนไลน์ก็คือแผนที่นำทางเซ็นทรัลบางนา นี่นะฮะเร็วเร็วมากๆเลยนะครับ เพราะว่า การตอบสนองตัว ซี พี ยู การทำงานการประมวลผลต่างๆ ถือว่าเร็วมากๆ รวมถึงการทัชสกรีนด้วยแบบนี้นะครับ ไปต่อกันที่แอปพลิเคชันนะครับ กดมาที่แอปพลิเคชันเนี่ยมีแอปพลิเคชันหลากหลายเลยนะครับ ที่ผมลงไว้ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับ Look ที วี ออนไลน์ YouTube เอ็ม เอ็กซ์ Player นะครับ JOOX Spotify การใช้งานหลากหลายมาก สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมผ่าน Play Store ได้ ยังไม่หมดแค่นั้น คันนี้เป็นรถที่ไม่มีกล้องถอยมาหลังจากติดตั้งจอตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มกล้องมองหลังเข้าไปได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของเส้นนะครับที่เลี้ยวตามพวงมาลัยแบบนี้นี่นะครับ คือความเจ๋งแล้วก็ เซ็นเซอร์รอบคันของตัวรถที่มาจากโรงงานยังใช้งานได้ปกตินี่นะครับ ต่อไปนะครับจะมีคำถามแน่นอนว่าไอ้ปุ่มตะกี้ที่ผมให้ชมมันอยู่ไหมนี่ฮะสไลด์เข้ามาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบของตัวรถนะครับ โชว์ที่นี่ทั้งหมดนี่นะฮะสไลด์ไปอีกสไลด์สไลด์สไลด์ไป มีนาฬิกานะครับนี่อันนี้คือระบบตะกี้นะครับ ก็คือปุ่มที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นี่แหละนะครับ ก็จะไปอยู่ในส่วนของหน้าจอรถนะครับ สามารถทัชสกรีนนะครับ ใช้งานได้นะครับ แล้วเวลาเราปรับอุณหภูมิแอร์หรือปรับพัดลมแบบนี้นะครับ ก็ยังโชว์นะครับ ในส่วนของการปรับอุณหภูมิต่างๆของตัวรถด้วยนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งมากๆ ยังลิงก์กับระบบของตัวโรงงานได้อย่างครบถ้วนนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่ใช้รถเบนซ์นะครับ S-Class แล้วอยากที่จะเปลี่ยนจอเจ๋งๆแบบนี้เข้าไปในรถของคุณนะครับ อยากติดตั้งระบบที่มันล้ำๆทันสมัย อยากเพิ่มกล้องมองหลังเข้าไปนะครับ แนะนำกับจอตรงรุ่นนะฮะถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมมากๆ เพราะว่ามีกระแสตอบรับนะครับจากคุณผู้ชมนะฮะให้การตอบรับอย่างดีมากๆนะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆสำหรับเบนซ์รุ่นนี้นะครับ ก็พามาชมนี่ก็คือการติดตั้งเข้าไปอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาคิดนานนะครับ รีบจับจองเพราะว่าจอเนี่ยบอกได้เลยว่ามีจำนวนจำกัดถ้ามาไม่ทันอาจจะต้องจองไว้ก่อนนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคุณผู้ชมอยากได้จอเจ๋งๆ ต้องที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ไม่ว่า Facebook YouTube นะครับ รวมถึง Line at Official นะครับ พิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio นะครับ โทรสอบถามเราเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง ครับ สามแปดสาม สี่ห้าห้าห้า นั่นเองนะครับ ร้านเราจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับนอกนั้นเราเปิดเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับ คุณลูกค้าสะดวกเสาร์อาทิตย์ก็แวะเข้ามาได้ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้ว พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ